บอกว่าวันนี้หล่อผมยังไม่อยากออกมาโชว์สาวๆตอนนี้ ออกมาโชว์หน่อยแล้ว โอ้แล้วรองประธานสุดหล่อของเราออกมาหน่อยสิคะขอเชิญทางด้านนี้ทั้งสองท่านเลยค่ะ กล่าวเปิดงานสักนิดหนึ่งนะคะ อย่างเป็นทางการนิดหนึ่งรองประธานสุดหล่อมาแล้วปรบมือได้ทั้งสองเลยค่ะ แล้วก็งานนี้อย่างที่บอกนะคะ ประธานศูนย์เราเป็น หัวเรือใหญ่จริงแต่ว่าเราได้รับความร่วมมือจากนายกสมาหมายถึงสมาคมชมรมต่างๆ ใช่ไหมคะพี่จิตรและก็คุณแพทนะคะ แล้วก็ทุกๆท่านที่มาในงานวันนี้อาหารทุกอย่างก็มาจากทุกๆท่านที่มางานอ้าวเขาบอกว่าอยากฟังเสียงสุดหล่อกับสุดสวยสักนิดนึง
ก็ ต้นใหม่ก็ได้
เอ่อ ก็น่าชื่นใจนะ วันนี้ก็ ยินดีต้อนรับท่านกงสุลใหญ่นะครับ ยังไงก็ วันนี้ยังเห็นอะไรไม่หมด อีกอนาคตอาจจะเห็นอาจจะได้เห็นมากกว่านี้ <laughs> ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เอาคุณจิตดีกว่าผม
ค่ะก็โอเคค่ะ ก็ขอต้อนรับท่านกงสุลใหญ่นะคะ แห่งรัฐนิวยอร์กคุณสมใจตะเภาพงษ์ค่ะนะนะคะ มีความยินดีมากนะคะท่านน่ารักมากเลยค่ะน่ารักจริงๆนะคะ ค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะประธานชมรมสมาคมทุกคนมานะคะเดี๋ยวทุกกลุ่มเนี่ยจะเป็นคนพูดนะคะแต่ว่า เราจะไม่พูดนะคะเพราะว่าเรามันเก่าแก่แล้วนะคะ
โลโล
ค่ะ เอา
โลหนึ่งโอเค
ให้ให้ท่าน
อะไรก็ได้กล่าวได้เลย
กล่าวเลยนะคะกล่าวแล้ว
ยืนอยู่ด้วยกันไหมคะ
ยังรำอีกชุดเดียวกัน
ยืนอยู่ด้วยกันที่ตรงนี้
งั้นรำก็ต้องต่อ รำก็ต้องต่อไปก่อน
ไม่ข้างไม่หลังแล้วยืนข้างเลย ค่ะก็แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะชื่อ สมใจตะเภาพงศ์นะคะชื่อเล่นชื่อใจนะคะเรียกกงสุลใหญ่ใจก็ได้ค่ะนะคะก็ ใจเเดี๋ยวพิสูจน์ก่อนว่าใจดีหรือเปล่าไม่รู้ ใจสวยใจสวยอะค่ะใจสวยก็ขอบพระคุณจริงๆอย่างยิ่งเลยนะคะขอบพระคุณอย่างมากแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติ มากๆเลยอะค่ะคือครั้งนี้ก็เป็นไปเป็นกงสุลใหญ่ครั้งแรกก็เคย หลังก่อนหน้านั้นก็เคยทำการอยู่ที่หลายแห่งก็อยู่ที่มอสโก ที่บรัสเซลแล้วก็ไปอยู่ที่พม่า ก็อยู่ที่มะนิลาสุดท้ายก่อนจะมาที่นี่เขาก็กระทรวงก็ให้ช่วยปรับปรุงระบบ ไอ ซี ที ของกระทรวงก็ไม่รู้จักพัดท่านก็บอกว่าให้มาเป็นกงสุลใหญ่ที่ที่นิวยอร์กอะค่ะ เอ่อก็คิดว่า กระทรวงก็ต้องมองอะไรบางอย่างก็เลยมอบหมายให้มาที่นี่นะคะก็ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยอะค่ะแล้วก็ถ้ามีอะไรแนะนำยินดีเลยนะคะเพราะว่าต้องบอกจริงๆว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เหยียบแผ่นดินสหรัฐ ไม่เคยมาสหรัฐอเมริกาเพราะเรียนที่ออสเตรเลีย เรียนปริญญาโทที่ออสเตรเลียแล้วก็แล้วก็ไม่เคยมาทางฝั่งนี้ทำแต่ทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วขอบคุณพี่พี่จิตนะคะแล้วก็พี่ไพโรจน์อย่างมากค่ะก็แน่รู้จักกันก่อนที่จะมาถึง <laughs> เพราะว่ามีสายสืบเยอะ สายสืบเยอะ สายสืบส่งรูปมาก่อนแล้วก็ขอบคุณ พี่สมจิตด้วยนะคะก็แบบท่านทูตพรพงศ์ก็ท่านทูตฟาบิโอพี่จุ๊บ พี่จุ๊บขาใหญ่ ขาใหญ่ที่นี่ท่านรองรองจุ๊บบอกว่าเนี่ยเธอมาต้องมาสวัสดีทุกคน วันนี้บอกสวัสดีแล้วนะคะเดี๋ยวฝากส่งค่ะวันนั้นพอดีใจแบบอยากรู้ก็เลยขอพี่อ้วนแล้วก็ที่คุยกับพี่อ้วนเดือนมีนาแล้วค่ะเดือนมีนาเพราะว่ารู้ข่าวลือว่าจะมาก็เลยขอความรู้เพื่อจะได้ไปศึกษาต่อแล้วพอบอกว่าขอกระทรวงมีคำสั่งก่อนแล้วค่อยเปิดตัวเพราะเกรงใจฟาบิทูตฟาบิโอค่ะเขายังไม่ได้ลุกก็เลยไม่ไม่อยากชงฉางก็เลยใจเย็นๆก่อนตอนนั้นก็เลยไม่ไม่ได้บอกอะไรใครก็เลยเงียบๆไว้ก่อนก็พี่อ้วนก็เลยพามาเจอเต็มไปหมดแล้วก็เจอน้องชื่ออะไรนะเข็มเพชร อ่า หนุ่มค่ะหนุ่มเขาก็มาด้วยค่ะก็เลยรูปเลยมาที่นี่ก่อนตัวมา <laughs> แล้วก็ท่านทูตธนาทิพย์ก็ เพิ่งลงเพิ่งมายังยังอยู่ที่อเมริกาเดี๋ยวท่านก็ลงรูปไว้ให้แล้วค่ะก็ขอบพระคุณค่ะและยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านวันนี้นะคะแล้วถ้ามีอะไรที่สถานกงสุลใหญ่จะช่วยแล้วก็ ให้สนับสนุนด้านไหนเนี่ยก็บอกมาเราก็จะพิจารณาตรงส่วนนี้เมื่อกี้ก็คุยกับน้องที่เป็นคุณแม่คุณยายาแล้วเมื่อกี้นี้ก็เราก็จะดูอีกทีหนึ่งอะค่ะว่ามีอะไรที่จะสนับสนุนกันได้ก็ช่วยสถานกงสุลนิดนึงเพราะว่ามีคนอยู่จำนวนน้อยแต่เราก็พยายามทำทุกอย่างเต็มที่นะคะก็ขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะแล้วก็ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะแล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวจริงๆค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะให้สมาคมต่างๆขึ้นมากล่าวต้อนรับนะคะ
เดือน
ขอชม
พี่
ขอเชิญทุกท่านชมการรำอีกชุดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นผลงานของเด็ก ศูนย์วัฒนธรรมไทยจากครูหลินและก็ลูกศิษย์ของเธอนะคะ น้อง เค